บางคนเรียกเขาว่าตารือ บังรือ แต่สำหรับผมณเวลานี้เรียกเขาว่าวิญญาณยังตามติดอันโตนิโอ รือดิเกอร์ Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว พัฒนาการของรูดิเกอร์ในการที่ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดนั้นดีมากๆครับเพื่อนๆ จากตอนแรกครับที่เขาย้ายจากเชลซีมาสวมเสื้อราชันในฤดูกาล 2022-2023 ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าณเวลานั้นคาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีมสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยยังไม่ค่อยมีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวของเขาสักเท่าไหร่ เพราะเมื่อไหร่ที่รูดิเกอร์ครับได้รับโอกาสในการลงเล่นในช่วงแรกๆที่เขาย้ายมาเรอัลมาดริดมันก็อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวบางทีเนี่ยก็ดูดุดันเกินไป มีความกวนประสาทเกินไป มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเกินไป บางวันก็เล่นไม่ดี mark ตัวได้ไม่ดี เช็คล้ำหน้าได้ไม่ดีหลุดตำแหน่งบ้างนะครับ แต่นั่นมันก็คือเรื่องปกติในการที่ต้องปรับตัวกับช่วงแรกที่ย้ายสโมสรนั่นเอง น้อยคนครับที่จะย้ายมาปุ๊บแล้วจะสามารถเล่นได้อย่างจูดเบลลิงแฮมที่ไม่ต้องปรับตัวครับ แต่สำหรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์การปรับตัวประมาณ1ซีซั่นผมคิดว่าก็เป็นความเหมาะสมที่ไม่ได้น่าเกลียดครับไม่ได้ปรับตัวช้าไม่ได้เข้ากับเพื่อนไม่ได้เลยกับ1ซีซั่นแรกที่เขาเพิ่งย้ายมาอาจจะได้รับโอกาสน้อยกันสักหน่อยแต่ก็ยังมีแมตช์ที่โดดเด่นครับตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมานั่นก็คือแมตช์ที่พบแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2022-2023 หรือปีที่แล้วนั่นแหละครับตั้งแต่ปีนั้นในเลกแรกครับคาร์โล อันเชลอตติได้เลือกใช้อันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วเจ้าตัวครับมีความกระตือรือร้นมีความ active ตลอดเวลาในการประกบเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ตั้งแต่ปีนั้นครับแล้วในแมตช์นั้นเนี่ยเขาก็ได้รับคำชื่นชมมากๆในการประกบฮาแลนด์ฉายาวิญญาณยังตามติดก็เลยเริ่มเกิดขึ้นนั่นเองพอในเลกที่2ครับเมื่อปีที่แล้วอันเชลอตติไม่ได้เลือกใช้รูดิเกอร์ต่อครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเฮ้ยที่เราแพ้เขาถึง 4-0 ในปีนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะไม่มีรูดิเกอร์คอยประกบฮาแลนด์หรือเปล่าก็อาจจะมีส่วนนะครับแล้วพอระยะเวลาล่วงเลยผ่านไป1ฤดูกาลครับเข้าฤดูกาล 2023-2024 หรือว่าฤดูกาลนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์คือผู้เล่นในแดนหลังตัวหลักของเรอัลมาดริดที่ขาดไม่ได้อย่างที่เรารู้กันครับจากอาการบาดเจ็บในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดแต่มีอันโตนิโอ รูดิเกอร์นี่แหละที่ร่างกายแข็งแรงไม่ได้มีอาการบาดเจ็บในซีซั่นนี้แล้วเขาเลยจะต้องเล่นแทนเพื่อนๆที่มีอาการบาดเจ็บไปแต่กลายเป็นว่าฟอร์มเขาครับดีวันดีคืนดีจนรุ่นพี่ตัวเก่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างนาโชเนี่ยดู drop ไปเลยนะครับเวลามายืนคู่กับรูดิเกอร์ในซีซั่นนี้ครับเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วในทุกๆด้านว่าเขาคือคนที่เหมาะสมครับในการที่จะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและเขานี่แหละจะเป็นคนที่ทำให้แฟนราชันอุ่นใจในแดนหลังครับจนมาถึงณวันนี้ที่ในทัวร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดต้องพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง และเขาก็ได้รับมอบหมายหน้าที่เดิมคือการตามติดการเกาะติดเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์และในเลกแรกที่เพิ่งได้แข่งขันกันไปครับเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเมื่อปีที่แล้วคาร์โล อันเชลอตติคิดผิดจริงๆในเลก 2 ที่ไม่ได้ส่งเขาไปเขาสามารถทำได้ดีเหมือนเลกแรกปีที่แล้วเลยคือการประกบติดเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ทำให้เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ครับในแมตช์ล่าสุดที่เจอกับเรอัลมาดริดไม่สามารถโชว์ฟอร์มเทพๆออกมาได้เกาะติดจนแทบจะไม่มีพื้นที่ในการเล่นเลยนะครับทำให้ฉายาวิญญาณยังตามติดก็กลับมาอีกครั้งครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดนะครับกองหลังที่ถูกโฉลกกับเรอัลมาดริดเนี่ยต้องมีกองหลังเลือดนักสู้อย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์นี่แหละครับถึงจะยืนระยะยาวๆได้ย้อนไปในยุคตั้งแต่รามอสคู่เปเป้ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันนะครับหลังที่เรอัลมาดริดใช้งานแล้วจะใช้งานได้ดีคือหลังที่เป็นนักสู้หลังที่มีความเก๋าหลังที่มี passion หลังที่มีพลังอันล้นเหลือหลังที่มีเล่นตุกติกนิดหน่อยตามเทคนิคของเกมและอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับคือหนึ่งในลักษณะกองหลังแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกองค์ประกอบเหมาะสมมากๆณเวลานี้กับการที่ให้เขาเป็นตัวหลักต่อไปในช่วงนี้นั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ